ครับพอดีนะพอดีชุดของกรมทางมา ตรวจสอบนะมาตรวจสอบตามคำร้องเรียน นะครับ มีคนร้องเรียนไปนะครับท่านก็มาตรวจสอบ
ได้อยู่ครับแต่ว่าชายคาล้ำ
ชายคาล้ำ
ก็ล้ำมาจากรั้ว
เราเพิ่งสร้างเมื่อไม่กี่อาทิตย์
ก็ถอยเข้าไปลงมาลง
ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการจราจรเท่าไหร่
เพราะว่าคนร้องกัน ร้องเนาะไอ้คน เท่ากัน นิดหน่อยก็เฮ็ดเบิดเลยไอ้คนดักใจคนตรงมาเฮา
ไม่รู้กี่ครั้งแล้วเดี๋ยวเจ้า
หน้าที่ก็ทำตามหน้าที่เนาะ
ก็ ครับขยับ
ไม่ให้มันออกนอกพื้น
ครับประมาณนี้เนาะ หรือเพียงเดียวนะป้าแตมแค่นี้เท่านั้นแหละเนาะ
ค่ะเพราะว่าเราก็คิดว่า
ยามันนั่นเป็นประเด็นที่นะ
พอดีมีคนร้องก็เลยมาเต็มกันว่าเราต้องให้รื้อแน่นอนเจ้าที่มาก็รื้อค่ะ
เพราะว่า
ผมว่าเส้นได้9 เมตรดีกว่าทำเลยง่ายเพราะว่ามันติดทาง9 เมตร
แต่จากนั้นทางเทมันจะแตงเลยเนาะ
ตรงนี้ยัง
แต่ท่านี้เราวัด9 เมตรอยู่แล้วแหละแต่ถ้า
9 เมตรมันไปชิดกำแพงพอดี
อันไหนครับ
เป็นแค่ส่วนหลังคา อลูเชียมที่โผล่ออกมา มีเหล็กก็เหล็กไม่หนา
ถ้า
คงไม่ยากนะ
ผมไม่ได้นะถ้ามีคนร้องมันก็ต้องมาแหละ
เข้าใจได้ว่า
เธอเลย มีนึงก็จะเอาแต่คนจะเอาเรื่อง
แม่ค่ะถ้าหากว่า
นักใจเพื่อผู้ปฏิบัติได้ครับ
เอาจริงนะคะถามว่าป้าร้องข้างในหมู่บ้านเนี่ยมันจะเยอะเหมือนกันแต่ไม่ร้อง
ตัวนี้สร้างแล้ว
ตัวโน้นไม่ใช่เหรอติดรูป
น้องค่ะน้องค่ะ
แต่ก่อนสร้างอยู่ ตรงนี้
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ตรงนี้ค่ะก็รื้อเข้า
ย้ายไปนู้นแล้ว
เขาว่าพุ่นได้เสียรูปเขาส่งตัวนั้นมันบอกว่าโมเมนต์ตัวนี้ดิ
แม่ได้ค่ะ
มันมีเหมือนกันนี่ไงตัวนี้ก็มีอีก
โอ้ยถ่ายรูป
มาตั้งตัวนี้ก็มีหน้าบ้านหน้าบ้านสองจุดหลังคา ถ่ายรูป
เอารถมา
เอารถมาค่ะ
รูปมันมาแต่มุมนั่น
นะคะรถนะคะ
รูปมัน
ตั้งกล้องไปค่ะ
ก็
ขาตั้งกล้องไปน่ะ
เขตถนนเลยค่ะ
ขากล้องผู้ใดนะตั้ง
ขากล้องไปนะ
นั่นแหละมีผู้เดียวนะตั้งกล้องกันนะ ตั้งแล้วคนก็บริเวณ
จักแล้วผมก็ ผมไม่เพราะเมื่อกี้ไฟฟ้าผมคิดนะ
เรียบร้อยไปแล้วค่ะโอเคไปแล้วก็บาดาลเลย
เจ้าหน่อยมันก็สิมาลองต้นนั่นเล่นดีๆออกมา
ใจทางไปขยับไปแล้ว
ครับครับครับแล้วไม่เป็นไรแล้วก็ทำตาม
มัน3 ครั้งแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจ้ะ
ตามหน้าที่เนาะ ว่า คนทำก็ทำไปคนร้องก็ร้องไป
มีคนร้องก็มาตรวจสอบนะก็อย่างนี้แก้ไขไป
เจ้าหน้าที่เขาก็วัดเรียบร้อย
นะครับก็ประมาณนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่กรมทางมานะครับ สวัสดีครับ